สวัสดีครับ ส่องแล้วจะชีดไปมื้อนี้ครับ อันนี้ ได้ ไปสั่งเห็ด นะครับสั่งเห็ดไอ้ แคทลดเสียงนะครับของมอไซค์นะครับ ที่นี่ ไปสั่งเห็ดมา เพื่อที่จะมายัดใส่ในนี้นะครับ แต่ที่นี้ปัญหานี่มันคือว่าต้องยัดใส่ผมต้องรื้อออกเนาะ แต่ที่หมูจะติดกับงอบ่ ตอนนี้มันงอ นะครับงอ เสียงมันดังครับใส่ตัวนี้ ทีนี้แต่เก่าก็ใส่อยู่ นะครับเห็นบ่ ตัวนี้ก็ใส่อยู่ เห็นไหมครับ มันยังดังอยู่แต่ที่ต้องต้องถอดตัวนี้ออก นะครับถอดออกมา เพื่อที่จะเอาตัวนี้ใส่นะครับ ต้องถอดตัวน็อตตัวนี้ออกของตัว นะครับ เดี๋ยวจะมาถอดเบิ่งนะครับว่า ถ้าใส่ตัวนี้ไปแล้ว เสียงมันยังจะดังคือเก่าบ่แต่ตอนนี้ที่ลองเบิ่งเสียงเก่ามันว่า เปรียบเทียบว่า ตอนก่อน ใส่ตัวนี้นะครับก่อนที่ใส่ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ที่ใส่อยู่ในนี้นะครับมันจะดังแห้งขึ้นไป เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องนะครับว่ามาฟังเบิ่งเสียงมันดัง ทำไรนะครับ ตัวนี้ครับ เสียงดังไง ตอนนี้มันยังดังๆอยู่นะครับตอนนี้ ผมว่าได้ยินเสียงของผมบอกว่านำครับ คือดังนะครับ เดี๋ยวจะใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับผม ขี่ถอดแล้ว แล้วก็นั่ง จี้ อ๋อถอดออกแล้ว ใส่ได้ป่ะ อุ้ยได้เสย <laughs> ได้เสยครับ ตัวนี้ก็จับยัดเข้าไปเลย นี่ครับ ติดขอบไหม นี่ ยัดเข้าไปแล้วครับ มันจะใส่เลย ครับวันนี้ ที่จับยัดใส่เบิ่งนะ เป็นยังไง โอเค นี่ครับ นี่นะครับ โอเคแน่นแล้วนะ เป็นตัวหนึ่ง อ่าครับนี่ใช้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราจะมาฟังเสียงเลยนะ เสียงที่เป็นแนวใดนะครับมาฟัง โอเค เสียง ลดลงหน่อยเดียวครับ ลดลงหน่อยเดียว นะครับ ก็ ที่เปรียบเทียบกันตอนแรงเพิ่งนะครับว่า ดังส่ำไหนครับ ตอนนี้ก็ เอาจบคลิปแค่นี้ครับผมเปลี่ยน ใส่แค่สองอันตัวนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวปลายตัวหนึ่งนะเป็นสองตัว นะครับ ครับนี่ก็ได้เอามาลองขับเบิ้งนะครับฟังเสียง แต่ว่าความรู้สึกของผมนี่ขับอยู่ นะครับ ค่อยลงนะครับ ค่อยลงจะหน่อย จะไปเบิ่งรอบสูงนะครับว่า จะได้ยินบ่ คือ หูความรู้สึกเลยครับ อัน รถก็ไปตัด ท่อพักเสียงออกนะครับเนาะ ว่าที่นี่มาใส่ท่อกระป๋องแล้วก็ใส่แคท ยามบิดมันสิบ่ติดมือปานใดแล้ว